ชิบ เดี๋ยววันนี้นะครับ ก็คุยกันจักหน่อยนะครับผมเนาะ ตัดโซ่ครับ ลูกค้าสั่งโซ่20 เส้นนะครับ เดี๋ยวจะตัดโซ่ส่งให้ลูกค้าก่อน20 เส้น นะ โอ้เมื่อยพี่น้องครับมันแล่นเบิดมือเลย ไปอันเอาของมาครับเลื่อยยนต์ด้านหลังกันปะ ไอ้นิวเวสนะครับเลื่อยยนต์นิวเวสของมาถึงแล้วนะครับนิวเวส สำหรับคนที่สั่งจองนิวเวส488พัทแล้วก็6688i นะครับ ตัวนี้ของมาถึงแล้วครับ ก็ยังขายเหมือนเดิมนะครับขายเหมือนเดิมนะครับผมสำหรับนิวเวส นะ ยืนพื้นเลยครับเป็นแบรนด์ยี่ห้อยืนพื้นที่ว่าผมขายตลอดนะครับ ก็จะสั่งมาเรื่อยๆนะครับผม เป็นใจเนาะพี่น้องครับบ่ได้ไลฟ์สดดูหรอก กะ บ่ค่อยมีเวลานะครับ เป็นเหตุผลที่ คนชอบพูดกันนะครับเนาะ ส่วนใหญ่คนจะชอบพูดคำว่าไม่ค่อยมีเวลา ที่จริงน่ะ เฮ็ดให้มีเวลาก็ได้อยู่นะ แต่ว่าคนส่วนใหญ่จะชอบพูดคำว่าไม่ค่อยมีเวลา ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับที่เอาคำนี้มาใช้นะ <laughs> เด้อ นะครับผม <coughs> ตัดต่อโซ่ลูกค้าก่อนตัวนี้เป็นโซ่ออริกอนนะครับเป็นโซ่ออริกอนเป็นโซ่75 EXL แม่นบ่วะ มั่วหรือเปล่าวะข่อย เดี๋ยวก็เด้อ เป็นโซ่กลางเป็นโซ่38ครับ เป็นโซ่รุ่นที่ว่า รุ่น high speed นะครับ เป็นโซ่ที่ว่าผมชอบใช้มากๆนี่ครับ ครับรุ่นนี้เลยครับ ตีนโซ่อยู่ที่72นะครับที่จริงตีนโซ่73ก็มีนะครับแต่ว่าผมไม่ค่อยชอบนะครับ <laughs> ผมไม่ค่อยมัก ผมว่ามันใหญ่เกินไปครับ มันหนักเครื่อง นะ ผมมา72ครับมันจะคล่องตัวกว่ากันเยอะ อันนี้เป็นโซ่ออริกอนผมตัดอยู่ที่25ฟันนะครับสำหรับใส่บาร์ 11.8 นิ้วหัวตูหรือว่า12 นิ้วหัวตูนะครับจะใช้โซ่ อยู่ที่25ฟันนะครับ กล่องสั่นบ่เบิ่งก่อน ลองดูว่า บ่สั่นเนาะ นะครับผม ผมบ่ได้ไลฟ์สดมาโดนเติบแล้ว น่าจะเกือบครึ่งปีแล้วมั้งเนาะ เกือบครึ่งปีเนาะ นะครับ ช่วงนี้ผมก็จะสั่งเลื่อยยนต์เข้ามาเรื่อยๆนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นในช่วงที่ว่า เศรษฐกิจเริ่มซบเซานะครับ คู่แข่งเยอะก็จริงนะครับ ผมก็ยังคงสั่งมาเรื่อยๆนะครับผมเนาะ ไม่ว่าจะเป็น นิวเวสหรือว่าพวกปาติลู หรือว่าแบล็กบูกระทิงดำครับ ก็ยังสั่งมาเรื่อยๆอยู่ นะ เดี๋ยวตัดต่อโซ่ไว้ให้ท่านมหาก่อน ท่านมหา ท่าน 20 เซน ท่านมหาเบิ่งไลฟ์สดผมก็ใจเย็นๆนะครับเด้อใจเย็นๆนะครับ ทุกอย่างมันก็จะมีอุปสรรคบ้างครับ ก็ให้เราก้าวข้ามอุปสรรคไปเนาะ ครับบ่ต้องตกใจนะครับผมเนาะ มันต้องมีอุปสรรคแนวธรรมดาครับ 2 3 4 5 6 7 8 9 10ผมน่ะกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้นี่ครับโอ้โห เลือดตาแทบกระเด็น นะ คุณนีออนแนวตัดโซ่มอเตอร์ไซค์ตัดได้บ่ อันนี้บ่ตัดโซ่มอเตอร์ไซค์บ่ ยังบ่เคยเลยคือกัน ผมยังบ่เคยเอาไอ้ตัวนี้ไปตัดโซ่มอเตอร์ไซค์เสีย บ่ฮู้ว่าตัดได้บ่ได้นะครับ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ท่านมหาเอ้ยเดี๋ยวเบิ่งไลฟ์สดผมบ่เนี่ย คันเบิ่งไลฟ์สดกับ พิมพ์มาจากท่ายกันนี้ด้วยครับ ที่จังมิดซีรีส์เนี่ย ปกตินี่จะโทรมาหาผมเบิดมือเลย โอ้เนาะ อุปสรรคครับ ผมขายมาหลายปีแล้วโซลิคอนนะครับ ขายมา โอ้มันสิบ่ ขายมาตั้งแต่ปี63เนาะโซลิคอนเนาะ ต้นปี63 63 4 5 6 7 6 8 68ปีนี้ปี68สิ4-5 ปีบ่ แม่นบ่63ที่จริงโซ่มันมีหลายยี่ห้อนะครับมันมีหลายหลายยี่ห้อมากๆเลยครับหลายแบรนด์มากๆก็มีคนถามมาว่าตาบิซาแล้วโซ่อันไหนมันดีนะครับ ผมว่ามันขึ้นอยู่กับคนชอบนะครับ นะว่าแต่ละคนจะชอบ ไม่ค่อยจะเหมือนกันเท่าไหร่นะครับมักบ่คือกัน บางคนว่าสตีลก็ดีเด้ บางคนว่าออริกอนก็ดีบางคนก็ว่าดากอนไฟก็ดี บางคนก็ว่าฮุสซาน่าก็ดี นะครับ ก็คือว่ามันมักเหมือนกันชอบไม่เหมือนกันครับ ถ้าชอบเหมือนกันก็คงจะได้ภรรเมียคนเดียวกันนั่นแหละนางเลย <laughs> แม่นว่าจะว่า โซ่ตัด 25 ฟันนะครับ รายการสั่งออเดอร์เข้ามา 20 เส้นนะครับเนาะ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เดี๋ยวตัดไว้ให้ท่านมหาก่อนนะครับ ท่านมหาใจเย็นๆนะครับ ท่านมหาเด้อ นะครับ โอ้ ตัวนี้มัน ไอ้บางคนนี่ที่มาขอผมนะครับ มาขอที่ว่าผมตัดต่อออกแล้วนะครับเนาะ ขอไปนะครับ ผมแนะนำว่าอย่าไปใช้เลยครับ คือตัดออกแล้วก็คือมันจะไม่ค่อยดีแล้วนะครับ มันไม่กี่บาทหรอกนะครับ ซื้อใหม่เนี่ย เนี่ยครับ มันบ่กี่บาทหรอก ขอต่อนะ คู่ละบ่กี่บาทเอง ใช่ละ ข้อความคือบ่ขึ้นวะ เดี๋ยวตัดอีกบ่กี่เส้นก็จบแล้วนะครับ บางคนก็ถามนะครับ ถามว่า สอบถามหน่อยครับ อาจารย์ปรีชาครับว่า ผมจะซื้อเลื่อยยนต์สักเครื่องหนึ่งเนี่ย ผมเป็นมือใหม่นะครับ ช่วยแนะนำหน่อยว่ายี่ห้อไหนรุ่นไหนมันดีนะครับ มักถามคำนี้ครับ ยี่ห้อไหนมันดีติ ผมก็จะตอบภาพรวมๆนะครับ ผมจะตอบว่า มันขึ้นอยู่กับกระเป๋า มันขึ้นอยู่กับเงินทุนของเรานะครับ ว่า <laughs> เรามีเงินทุนอยู่เท่าไหร่นะครับในกระเป๋า ถ้าสมมติว่าเรามีเงินทุนอยู่ 2-3 พัน ผมจะแนะนำให้เล่นพวกสตีลหรือว่าพวกฮุสซาน่าหรือว่าพวกอะไรหลายๆยี่ห้อว่าราคาสูงๆ ท่านก็ไม่ซื้ออยู่ดีนั่นแหละ แม่นบ่ล่ะ ผมสิแนะนำตัวราคา 2-3 หมื่น เจ้าก็บ่ซื้อคือเก่า เพราะเจ้ามีเงินทุนแค่ 3,000 กว่าบาท เพราะฉะนั้นนะครับ มันขึ้นอยู่กับกระเป๋าตังค์เรานี่แหละ ต้องถามแบบนี้ ต้องถามว่า อาจารย์ปรีชา ผมมีทุนอยู่เนี่ย ไม่เกิน 4,000 บาทเนี่ย ช่วยแนะนำหน่อย ผมควรจะเล่นเลื่อยตัวไหนดี ต้องถามแบบนี้นะ หรือว่าเนี่ยอาจารย์ปรีชา ผมมีทุนอยู่ 10,000 ผมควรจะเล่นเลื่อยยนต์แบบไหนดี ต้องถามลักษณะนี้ครับ เอาง่ายๆก็คือว่า เอาจำนวนเงินในกระเป๋ามาเป็นตัวตั้งก่อน ค่อยถามนะครับ ผมสิแนะนำทีละสเต็ป ทีละสเต็ปนะ <laughs> ถ้าสมมุติว่ามีเงินทุนอยู่ไม่เกิน 4,000 หรือว่าไม่เกิน 3,500 อะไรประมาณเนาะ สมมุติเนาะ ผมก็จะถามกลับไปอีกว่า ท่านจะเอาไปใช้งานประมาณไหนนะครับ เน้นบาร์ยาวบาร์สั้น งานผ่า ซอยไม้หรือว่างานตัดซะส่วนใหญ่ งานรับจ้างหรือว่าไปใช้ข้องแก๊กส่วนตัวในครัวเรือนนะ ผมจะถามกลับไปอีกเด้ ถามกลับไปอีกนะครับ จนได้รายละเอียดครบ ละเอียดยิบ ผมก็จะสรุปให้ทันทีว่าควรจะซื้อตัวไหนสำหรับงบประมาณนั้นนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ปุ่มประสิงโอ้สวัสดีครับผมตัด ให้จ้าเนี่ยจานตัดสูเนี่ยที่เอาบ่ล่ะ เอาบ่เอาจักเส้นผมจะตัดไปให้ โซ่ออริกอนขายดีครับขายดีนะ โซ่ออริกอนนี่ก็มีหลายแบบเด้อ บางคนว่าออริกอนมันดีมาสุดอันแหละบ่แมน โซ่ออริกอนมีหลายเกรดคุณภาพนะครับนะมีหลายเกรดจำไว้เด้อ ไม่ใช่ว่าขึ้นมาชื่อว่าออริกอนจะดีหมดไม่ใช่นะ มีหลายเกรด ที่ผมเอามาขายเนี่ยเกรดเนี่ย เป็นโซ่ high speed ความเร็วสูงอันนี้เขาแปลมาจากศัพท์ภาษาอังกฤษของเขานะครับตัวนี้ รุ่นนี้เลยครับรุ่นนี้แหละ คมนานแข็งเหนียวด้วยครับ นะ ไม่อยากโฆษณาหลายวะ เดี๋ยวสิว่าข่อยโฆษณาขายของเกินไปนะครับเนาะ โซ่สตีลก็ดีนะ ดีกันแหละเอาสรุปเป็นไง ไม่ว่าจะสตีลฮุสนาหรือว่าดากอนเดเกิลหรืออะไรก็แล้วแต่ครับหรือยี่ห้อ หูแดงหมาแดงหมาเดิงอย่างแล้วแต่ มันก็ดีมันดีคนละอย่างนะ ถ้าพวกราคาถูกก็ดีสำหรับคนชอบของถูก อันนี้บริตอบกวนเด้ จริงๆเนี่ยเมื่อเช้ามีคนมาถามซื้อผมคนหนึ่งน่ะ ซื้อโซ่หน่อยครับช่างครับ ก็เลยถามว่าไปใส่บาร์เลยครับ บาร์12หัวโต ผมเลยบอกให้เอาตัวนี้ดอกขายอยู่ มาถึงถ้ามาซื้อถึงหน้าร้านเนี่ยมันก็ไม่แพงเนาะมันไม่มีค่าส่งนะครับมันก็ไม่ถึง400 บาทนะ ประมาณ300 กว่าบาทผมบอกนี่เขาว่าโอ้คือแพงแท้เขาว่า เอา <laughs> ของดีแพงเนี่ยเหรอเว้ยเนาะ เองว่ะ เขาบอกว่าไอ้ราคาเส้นละ100 กว่าบาทว่ามีตี ถามคือขนาดเลย ผมก็เลยว่าผมไม่ได้มาขายเนาะเป็น100 กว่าบาท ผมเลยบอกว่าเจ้าไปซื้อ โซ่ราคาเส้นละ100 กว่าบาทใส่บาท12น่ะ เอาอย่างที่ซะเจ้าไปเอาเลยโกมาตัดมันสิเร็วกว่าเนาะ เดี๋ยวตัดเข้าไปเดี๋ยวก็หูซื้อครับมันจะตัดไม่เข้าเลยนะมันจะเข้าแป๊บเดียวแล้วมันก็จะกระกระกระแอดโซ่หมุนแต่ว่าบ่เข้าใหม่เลยเคยเจอบ่ โซ่ปลอม โซ่ปลอมนี่มันตัดใหม่บ่ค่อยได้เด้อครับเบื้องน้ำมันเขาเปล่าๆครับไปเอาเลยโกงมาตัดเร็วกว่าเลย แต่พิซซ่าก็บอกคักแต่ว่า <laughs> สไตล์ผมประมาณนี้ครับ ก็สิออกกวนๆน้อยนึงครับผมต้องขออภัยเด้อ คุณ AM ยังนี่เอมมี่ป่ะครับ โซ่อริกอน75 E LPX ผลิตที่ไหนครับ เอ ข้อมูลมันก็ เดี๋ยวอันนี้ผมบ่มั่นใจเด้อครับเด้อ เดี๋ยวให้ผมถามบริษัทก่อนผมบ่มั่นใจกัน มันผลิตอยู่ไสบ่นี่ เพราะว่ามันเดี๋ยวนี้ประเทศอุตสาหกรรมก็คือประเทศจีนนะเนาะส่วนใหญ่เนาะครับที่จริงเนี่ยนะครับมันมีสินค้าหลายแบรนด์หลายยี่ห้อนะครับที่ว่าไปสั่งจีนผลิตนะส่วนใหญ่ผมให้จีน ส่วนใหญ่สินค้า ของยี่ห้อมาจากจีนนี่ 90% จริงๆนะ 90% นะครับ บางคนก็ว่าของจีนมันไม่ดีไม่ดีครับ มันเป็นภาพลบตั้งแต่สมัยโบราณซื่อๆดอก คือว่าสมัยตะกี้นี่มันของจีนมันบ่ค่อยดีแม่นบ่แต่เดี๋ยวนี้จีนเขาพัฒนาแล้ว เจ้าไป search จีนนี่อุตสาหกรรมเขาแบบ เจริญก้าวหน้าอย่างคักเลยครับจีนเนี่ย นะพวกหุ่นยนต์อิเล็กทรอนิกส์อะไรนี่ครับโอ้โหบ่ธรรมดานะครับนะ มันก็คือว่ามันเป็นประเทศ ใหญ่ครับเป็นเมืองใหญ่ครับเพราะฉะนั้นอะไรที่มันใหญ่ๆเนี่ย มันก็จะมีทั้งไอ้ดีและไม่ดีบ่ว่าจะใหญ่หรือไม่ใหญ่ล่ะครับประเทศเล็กประเทศไทยเราเหมือนกันครับ เอาโรงงานบางโรงงานก็ผลิตของดีๆบางโรงงานก็ห่วยแตกก็มีครับทุกประเทศครับมันจะมีทั้งดีบ่ดีก็เหมือนคนเราเลยครับคนเรามีทั้งดีและไม่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ ต้องศึกษาหาข้อมูลเอาครับว่าเราจะสั่งผลิตอะไรสักอย่างเราก็ไปดูว่า โรงงานนี้ดีไม่ดีอันนี้เราต้องศึกษาหาข้อมูลเอานะครับ จิไปตีภาพรวมว่าของจีนบ่ดีเลยนี่มันก็บ่ถูกต้องเสมอไป นะ ประมาณนั้นทำน้อยๆทั่วหลายตายตาพิซ่า1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับผม คุณโอมบาซิ่งเมแต่เส้นละ400 บาท แม่น ก็ขายเส้นละ400นะครับผมขายถ้าส่งต่างจังหวัดก็จะมีค่าจะส่งอีกต่างหากเด้คุณโอม ครับจะที่400กว่าบาทแหละค่าจะส่งก็ประมาณ35 บาท คุณทัศพลทองสุขเวลารับโซ่ต้องหมุนขึ้นหรือหมุนลงครับหมุนลง หมุนลงนะครับ ญี่ปุ่น ก็มีแมนญี่ปุ่นก็มี นะ มันผลิตในหลายประเทศอยู่นะครับไปหาข้อมูลเอาเด้อ <laughs> เว้าหลายอะไรบ่ดีในแนวมื้อนี้เนาะ เว้าหลายก็บ่ดีปานใดครับ เดี๋ยวสิมีคนตั๋วข่อยนะครับ พอปิดบังเนี่ยก็ปิดบัง <laughs> จะซื้ออะไร <laughs> เดี๋ยวหัวเขาสิเหลี่ยมกว่าเก่านะครับ บ่แม่นเหลี่ยมซื่อเด้โน่พร้อมนะครับ เข้าใจบ่ เหลี่ยมซื่อใครเด้มันสิโน่ออกป่องขึ้นมานะ <laughs> ผู้เซ็นภาพนะครับ ผู้รักเสียงเพลงทักทาย สวัสดีครับผม พีโอ สนใจก็แอดไลน์มาเลยเด้อ นะ ผมลงเบอร์ไลน์ไว้ใต้คอมเมนต์อยู่ หรือว่ามีปากกาบ่ ข้อยสิบอกจด เบอร์โทรเบอร์ไลน์ข่อยน่ะ ก็เบอร์ 064 แหละ เบอร์ 064 957 1180 เบอร์ไลน์น่ะ แอดไลน์มาแล้วก็จะสั่งอะไรก็พิมพ์ไปในไลน์ครับ ก็สั่งเลยครับ แล้วก็ส่งที่อยู่เบอร์โทรให้ผม แล้วผมจะส่งให้เป็นเก็บเงินปลายทางเนาะ บ่มีโอนเงินดอกนะครับ ผมเฮ็ดปลายทางไปให้เด้อ หรือว่าจะแอดเบอร์ 092 ก็ได้นะครับ แอดเบอร์ 092 ได้ 092 539 1004 ก็ได้ครับ หรือแอดไม่ได้สักเบอร์ก็พิมพ์บน Google น่ะ ว่าปรีชา ร็อคแอนด์ลาวน่ะ ช่องทางติดต่อ เฟซบุ๊ก ยูทูบ ติ๊กต็อก ช้อปปี้ก็มี เมสเซนเจอร์ ยัง ช่องทางติดต่อผมมาหลายครับ หลายหลายหลายช่องทางอยู่ ทั้งเพจก็มีครับ เพจเฟซบุ๊กก็มีตั้งหลาย ตั้งสี่ห้าเพจพู้นน่ะ แต่ว่า นะ เวลาจักโมงแล้ววะ ผมสิพาลูกกับเมียไปหา ไปยามแม่เฒ่าก่อนนะครับ โอ้ มันสิ 6 โมงแลงตัวนี้ 17 นาฬิกา 44 นาทีแล้วตอนนี้ ครับ ฮะ เปล่า ตัดต่อโซ่ ใช้ของอย่างนี้ โอ้ ยี่ห้อบ่ ยี่ห้ออิหยังวะ จัก ข้อยจำยี่ห้อบ่ได้ ยี่ห้อหยังบุนี่ สติกเกอร์มันลบบ่หรอ นะครับ จำชื่อยี่ห้อบ่ได้ ติ๊กต็อกคือบ่ไลฟ์สดแน่คุณโอมวะ โอ้ย ผมหัวหมุน จักผมเฮ็ดหยังเนาะครับ เดี๋ยวนี้ผมกำลังเรียน AI อยู่ ผมจะสร้างพนักงานขายของแทนผมนะ <laughs> ครับ หลายอย่างครับ มื้อนี้ก็บ่ได้ไปถ่ายคลิปซ้ำมื้อนี้ครับ เพราะว่าไปเอาของในเครื่องมา เอาเลื่อยยนต์มา 100 กว่าตัว 100 กว่าตัวยังมาบ่หมดเลย สั่งมาหลายเติบอยู่นะครับ รอบนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 พร้อมจำหน่ายครับ ทั่วประเทศ ทั่วประเทศเด้อพี่น้องเด้อ ซื้อเลื่อยยนต์จากปรีชา ร็อคแอนด์ลาว ข้อดีตรงไหนนะครับ ข้อดีก็คือว่าผมมีเซอร์วิสรับประกันซ่อมค่าแรงฟรีให้ตลอดชีวิต ตลอดชีวิตผมน่ะ รับประกันจะจบสิ้นก็ต่อเมื่อผมตาย นี่บอกเลยว่าคำนี้ ผิดกฎยูทูบบ่วะ บ่เป็นหยังนะเนาะ โอเคครับผม เดี๋ยวครับ โอเคครับผม เดี๋ยวครับ พอดีงานเข้าครับ ผมขอจบไลฟ์สดไว้แค่นี้ก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวค่อยมาว่ากันต่อเนาะ เอ้า มันหยุดแล้วบ่นี่ ไลฟ์สด ปิด กดครับเด้อ ตกลง กดครับเด้อ ตกลง เออ เอาสิดีกว่าเว้ย